ช่องเดินเดินขับรถบัสลำเพลิน Official พี่น้อง ป้าเดินนี่บ่พี่น้องกว้างขวางมาก โอ้ยจะไล่มาฮอดแล้วนี่หว่า <laughs> ครับพี่น้อง รถเรามาถึงเบิดแล้วครับพี่น้อง ถ้าจะเป็นเดินนี่อู้ยใหญ่อย่างอลังการเลยนี่ โอ้ยางเบิ่งสม สมชอบพี่น้อง ดื้อเดินนี่ ผมก็ย่างลัดธง โอ้โห คุณแม่ไรมาแล้ว โอ้ยขอโทษให้เด้อบ่สบาย มาฮอดแล้ว หาเมื่อกี้ย่างหาซักผ้า ให้มงซักผ้าเลยพี่น้องนี่ โอ้โหเพิ่นจอดนอนพุ่นเนาะ เดินอัน เดินนี่พี่น้องนี่เออกว้างมาก ที่ใหม่บขส ครับ เราก็มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง แดดแล้วมันแดดเดิน หามึงจอดมึงนอนได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไม่ยังไม่รู้เลยว่าเราต้องตั้งเวทีตรงไหน ต้องถามผู้จัดมา ไปย่างพาดงมาเลยพี่น้อง กว้างขวางครับ ดินแน่นครับแน่นคัก ดิน ที่รถบัส ที่จอดรถบัสเก่า ยางพี่น้องแข็งแข็ง ครับ ฟังก็เป็นปูนพี่น้อง ผู้จัดมาแล้วมั้งฟัง แต่ยังไม่รู้เลยว่าคนไหนจอด จอดฟังไหนจัดฟังไหนยังไม่รู้ครับต้องรอผู้จัดมา ว่าจะไปเที่ยวทะเลตกปลาทะเล ย่างละทงนะครับ นั่นเขาก็มี สบู่อิงออนกับไฟลายมาหอดแล้ว ไฟไล่มา พี่ก็ไปซักผ้าไฟไล่ครับ กระเบื้องอ๋อกระเบื้องบ่แตกว่ะ โอ้ขนาดหกล้อยังเข้าไปได้นะ นี่พี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้ว โอ้รถตู้แอดมินก็มานอนเลยพี่น้อง รถตู้แอดมินก็มานอนหน้าหน้ามาหน้าหน้างาน โอ้ตัวนอนหลับ โอ้ขับรถมาเองนะมันมีรถ ตู้แอดมิน เอาส่วนกับ ตายบ่วันนี้ อ้าวซักผ้าบ่ลูก ซักผ้าบ่ โอ้ยมันมีรถใหม่มันบ้านงอรถบัสเลยเด้พี่น้อง แปดแปดแปดหนึ่งแปด รถอาจารย์ลี นั่งรถบัส เลยนั่งรถบัสเลยเพิ่นนั่งมีรถส่วนตัว <laughs> อาจารย์ลี รถกูได้ยังหัวตัวนี้ เอ้า เอารถจะยังหัวครับ อ้าวงานเขาแต่เช้าเลยบ้านนี้ โอ้พี่น้องครับอย่างหัวครับ มาได้ครับมึงเนี่ย ไปหายางรัดไปยางเร็ว เอาอย่างหัวครับ
มามามาธรรมดามาเป็นร้อยเจ๊บอกไว้ก่อนเนี่ย
โอ้ยไปหาร้านปะยางแม่ โอ้ยสุดยอดเลย โอ้มาได้ยังไงวะ เอา
เปลี่ยนกันครับ
ไปแล้ว หาร้านปลายางแล้วไปแล้วเอาระวังเด้อ คนละยานเจ้าเลย
ขับรถหวาดเสียวหวาดเสียว
ฮอดแล้วจอดถึงแล้วรถบัสสองคัน อย่าไล่ฟังอุ้ยพุ่น ซักผ้ามาพี่น้องรอสักครู่เฮา ฮอดจอดถึงแล้ว โอ้อากาศเย็นนะมื้อนี้ อากาศน่าอยู่มาก ไม่ร้อนอบอ้าวครับ ลงมาแล้ว ฮอดหน้างานแล้วพี่น้องแอดมินฮอดหน้างานแล้ว ชมบรรยากาศแล้วพี่น้อง ตั้งเวทีหม้องใดยังบ่รู้จอดตรงนี้ก่อนเฮาพี่น้อง เนี่ยฟังพุ่น อืม ถ่ายนี่แล้ว เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีพี่น้อง